วันนี้สมจิตจะพาพี่ๆน้องๆไปรู้จักกับเหตุผลที่ชาวต่างชาติชอบมาเกษียณที่ประเทศไทย เราไปดูเหตุผลกัน ไป ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ມາພົບກັບສົມຈິດ Laboibin ກັບລາຍການຢາກເລົ່າໃຫ້ຟັງ EP นี้จะเป็น EP ที่ 24 ส่วน EP ที่ 23 สมจิตได้พาพี่ๆน้องๆไปเบิ่งการเปรียบเทียบของชาวต่างชาติระหว่างทางเดินอยู่ไซง่อนและกรุงเทพมหานคร แต่ดูเหมือนว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะมักตัดสินวิดีโอโดยหัวข้อของวิดีโอนั้นๆ แต่สมจิตอยากขอให้พี่น้องเบิ่งเหตุผล เบิ่งวิดีโอจนจบแล้วจึงค่อยมาตัดสินກັນເດີ້. ສ່ວນຫຼາຍສົມຈິດກໍຈະບໍ່ແມ່ນຄົນທີ່ມາປຽບທຽບ ສ່ວນຫຼາຍກໍຈະຍົກປະເດັນຂຶ້ນມາ ແລ້ວເຮົາກໍພະຍາຍາມໃຫ້ເຫດຜົນໃນທາງທີ່ສ້າງສັນ. ຖ້າວ່າມັນຫາກເປັນເລື່ອງທີ່ຜິດພາດ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພີ່ໆນ້ອງໆຫຼາຍໆເດີ້ ແລະພີ່ໆນ້ອງໆກໍສາມາດທີ່ຈະໃຫ້ຄຳຄິດຄຳເຫັນ ຫຼືວ່າແນະນຳສົມຈິດວ່າຄວນເຮັດແບບໃດເນາະ. ຂໍຂອบໃຈຫຼາຍໆທີ່ທຸກຄົນອອກຄວາມຄິດຄວາມເຫັນຊ່ວຍກັນ. ແລະ EP ที่ 24 นี้ สมจิตจะพาพี่ๆน้องๆไปเบิ่งเหตุผลว่าทำไมชาวต่างชาติถึงชอบมาเกษียณที่ประเทศไทย เพราะเหตุผลอะไร สมจิตจะพาพี่ๆน้องๆไปฟังจากปากของชาวต่างชาติ เดี๋ยวสมจิตจะพยายามแปลซับไตเติลให้เป็นภาษาไทย เพื่อที่จะเข้าใจรายละเอียดเยอะขึ้น หลังจากที่เบิ่งวิดีโอนี้จบ สมจิตจะมาอ่านคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ แต่จะยกเอาคอมเมนต์ที่คิดว่าเด่นๆ จักห้าคอมเมนต์นำกัน ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາຈຶ່ງມາສະຫຼຸບບາດທ້າຍວ່າ ຍ້ອນຫຍັງชาวต่างชาติถึงชอบมาเกษียณที่ประเทศไทย แทนที่จะเลือกบรรดาประเทศในยุโรป มา เรามาดูวิดีโอกัน
It's pretty nice year round, and this winter cool season, they get not a single drop of rain for 5 months. So you can count on any kind of outdoors activities. Thailand's already well known worldwide for really great, flavorful, bright food. If we can run the bill to 12 euros a person, that's a really lavish meal. And I'm talking about with a whole fish and some king prawns and really delicious. You combine that with phenomenally good healthcare. Thailand is the only country that's certified by the European Union.
Yeah,
but in general, it's very, very low crime rate here, and we feel very comfortable.
But here I find the people are very open and friendly to communicate, and a lot of them speak enough of the language of English that you can get by.
You know, all street signs by law are in both English and Thai here, so it makes it easy to get around. Here have done is they set up communities as condo associations so that the condo association owns the land, so you don't have that restriction against the foreigners owning the land. And then from the condo association, you get a perpetual right to use that land, and you can still build your own house. You can own the building physically.
โอเค ก็จบไปแล้วกับวิดีโอ หรือว่าความคิดเห็นของชาวต่างชาติว่าทำไมเขาถึงชอบมาเกษียณที่ประเทศไทย ต่อไปสมจิตจะมาอ่านคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ นี้ก็จะเป็นเหตุผลเพิ่มเติมจากชาวต่างชาติกัน มา เรามาดูคอมเมนต์แรกกันเลย คอมเมนต์แรก ชาวต่างชาติคนนี้พูดว่า ประเทศไทยเป็นประเทศในอุดมคติสำหรับทุกๆคน โดยเฉพาะชาวตะเวนตก ฉันเคยอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลา 3 ปี คุณภาพชีวิตดีเลิศ เป็นคอมเมนต์ที่ดีเลย และคอมเมนต์ต่อไปคือคอมเมนต์ที่ 2 ชาวต่างชาติคนนี้ให้คำคิดคำเห็นมาว่า ประเทศไทยคือสุดยอด ผู้คนเป็นมิตรมาก ปลอดภัย ถ้าจะเปรียบเทียบกับบรรดาประเทศตะเวนตก และบรรดาประเทศที่เศรษฐกิจกำลังเติบโต มีศูนย์ดูแลสุขภาพที่ดีเลิศ และคุณภาพเทียบเท่ากับศูนย์ดูแลสุขภาพอยู่ในบรรดาประเทศตะเวนตก และมี Wi-Fi สัญญาณโทรศัพท์ทุกที่ มีอาหารอร่อยที่ราคาจับต้องได้ และเป็นประเทศที่สวยงาม มีทั้งภูเขาไปยังทะเล ในกรณีที่ไม่ชอบอากาศร้อน ทุกที่ก็มีแอร์ ถ้าไม่ชอบอาหารไทย และเป็นคนปรับโตไม่ได้ ฉันคิดว่าประเทศไทยไม่เหมาะกับคุณ ก็เป็นคำแนะนำที่ดี บ่ว่าจะอยู่ไส การปรับตัวคือสิ่งที่สำคัญเบอร์ 1 เลย ที่ 2 ก็คืออาหาร เพราะว่าบางคนนี่กินอาหารที่บ่เคยกินก็อาจจะแพ้ หรือว่าอาจจะเข้าโรงพยาบาลได้เลย มาเบิ่งคอมเมนต์ต่อไป ชาวต่างชาติคนนี้พูดว่า เชียงใหม่มีดีในหลายๆเรื่อง ยกเว้นในฤดูทำไร่ทำสวน อีกอย่างประเทศไทยไม่มีวีซ่าถาวร นั่นหมายความว่าถ้ามีเงื่อนไขใดหนึ่งเปลี่ยนแปลง ชาวต่างชาติก็อาจจะถูกไล่ออกจากประเทศทันที ตัวนี้ก็มีเหตุผล มาเบิ่งคอมเมนต์ต่อไป มีนักท่องเที่ยวบางท่านบอกผมว่าถ้าคุณอาศัยอยู่ประเทศไทยในจำนวนเงินที่เท่าๆกัน คุณจะสามารถได้อยู่นานกว่าบรรดาประเทศในยุโรป 2-3 เท่าเลยทีเดียว ยินดีต้อนรับทุกคนที่จะมาเกษียณอยู่ประเทศไทย พวกเราต้อนรับด้วยไมตรีและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของคนไทย ดี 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 มาดูคอมเมนต์สุดท้ายจากท่านนี้กันนะครับ เขาพูดว่าสิ่งเดียวที่เป็นปัญหาคือฤดูทำไร่ทำสวน ซึ่งก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศคือ PM 2.5 ช่วงเดือนธันวาคมหาเดือนมีนาคม ถึงอย่างไรก็ตาม ถ้าคุณมีเงินเพียงพอ คุณสามารถที่จะย้ายลงไปใต้ เช่นว่าภูเก็ตในช่วงนั้น แค่นี้ปัญหาก็จบ สำหรับผู้ที่มีเงื่อนไข หรือมีงบประมาณก็สามารถที่จะไปพักร้อนในช่วงเดือนธันวาคมหาเดือนมีนาคม ก็ดีเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหา PM 2.5 เพราะว่าอยู่ภาคเหนือของไทยอย่างเชียงใหม่อย่างเนี้ย ค่อนข้างที่จะมีฝุ่นละออง หรือว่ามลพิษทางอากาศนี่สูงมาก น่าจะติดระดับโลกเลยทีเดียว นั่นคือความคิดความเห็นของบรรดา ชาวต่างชาติที่เขาเจ้าคอมเมนต์กันเข้ามา ต่างคนก็ต่างมีเหตุผลและมุมมองของตัวเอง แต่เบิ่งรวมๆแล้วเขาเจ้าก็คอมเมนต์ในทางที่สร้างสรรค์และดี ต่อไปบัดนี้สมจิตจะมาสรุปว่าย้อนหยังคนต่างชาติเขาเจ้าจึงอยากมากเกษียณอยู่ประเทศไทย สมจิตได้ลิสต์ออกมาเป็น 8 ข้อด้วยกัน ข้อที่ 1 เลย ย้อนอากาศ อากาศบ่ฮ้อนเกินไปและบ่หนาวเกินไป ชาวต่างชาติคนหนึ่งยกขึ้นมาว่า เช่นอย่างประเทศแถวตะเวนออกกลาง ดูไบบ่จั่งซี้ อากาศก็จะฮ้อนเกินไป แต่ว่าอยู่ไทยนี้ ช่วงหนาวก็บ่หนาวเกินไป ช่วงฮ้อนก็บ่ฮ้อนเกินไป มันก็เลยว่าเหมาะสำหรับการมาเกษียณ เพราะว่าบางช่วงมันบ่มีฝน ฝนมันก็จะมีช่วงเดือน 6 หาเดือน 9 เดือน 10 หลังจากนั้นก็จะบ่มีฝน คือเฮาสามารถที่จะเฮ็ดกิจกรรมต่างๆ ได้ตามอัธยาศัยเลย เหตุผลที่ 2 คืออาหาร อาหารการกิน อาหารการกินนี่ค่อนข้างว่าอุดมสมบูรณ์ แม้นแต่คันว่าเฮาบ่มักกินอาหารไทย มันก็มีอาหารจากต่างประเทศ อาหารจากยุโรปที่เฮาสามารถเลือกกินได้ตามใจ อีกอย่างนี่ คนที่เขาเจ้ามาเกษียณ เขาเจ้าสามารถที่จะปลูกผัก ปลูกอิหยังต่างๆ กินเองได้ เพราะว่าดินปลูกฝังมันอุดมสมบูรณ์ นั่นเป็นเหตุผลที่ 2 ส่วนเหตุผลที่ 3 คือค่าครองชีพ ค่าครองชีพนี้ค่อนข้างที่จะต่ำเลยทีเดียว เช่นว่าออกไปกินอาหารในระดับที่ดีพอสมควร อย่างกุ้งบ่จั่งซี้ อาหารทะเล ก็จะเป็นราคาที่สมเหตุสมผล เหตุผลที่ 4 คือ healthcare หรือว่าศูนย์ดูแลสุขภาพนี้ค่อนข้างที่จะได้คุณภาพเทียบเท่ากับบรรดาประเทศอยู่ในยุโรป นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่คนต่างชาติบ่ว่าเขาเจ้าจะไปไสหรือจะไปอาศัยอยู่ประเทศใดหนึ่ง เขาเจ้าจะยึดถือ healthcare เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด อยู่ สปป ลาว หลายๆ คน คนต่างชาติหรือว่า expats นี่ เขาเจ้าก็ไปเกิดลูกอยู่ประเทศไทย หรือว่าไปเช็คสุขภาพประจำปีอยู่ประเทศไทย เพราะว่าโรงพยาบาลมันได้คุณภาพ เหตุผลที่ 5 คือเป็นประเทศที่ปลอดภัย โดยเฉพาะต่างจังหวัดที่บ่รวมกรุงเทพ กรุงเทพก็มีประชากรค่อนข้างหลาย ประมาณ 7 ล้านคนบ่ ประชากรค่อนข้างหลาย มันก็มีความทันสมัย ก็แน่นอนความปลอดภัยก็อาจจะบ่สู้ต่างจังหวัด 6 คนไทยหลายๆ คนสามารถที่จะสื่อสารภาษาอังกฤษอยู่ในระดับที่เข้าใจได้ และป้ายต่างๆ มีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยอยู่นำ คันซั้นการไปการมา การเดินทางมันก็จึงบ่แม่นอุปสรรคสำหรับชาวต่างชาติ ส่วนเหตุผลที่ 7 คือ คนไทยเป็นมิตร friendly คนไทยพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือเมื่อชาวต่างชาติต้องการ นั่นคือเหตุผลที่เขาเจ้าเลือกที่จะเกษียณอยู่ประเทศไทย และข้อสุดท้ายคือ ถึงแม้นว่าคนต่างชาตินี่บ่สามารถที่จะซื้อดินซื้อที่ด้วยตนเองได้ แต่ว่ามันก็มีวิธี ก็คือเฮาสามารถที่จะซื้อคอนโดที่มีเจ้าของอยู่แล้ว ดินตัวนั้นมีเจ้าของ แล้วเขาเจ้าปลูกสร้างเพื่อขาย เฮาก็สามารถที่จะซื้อคอนโด หรือว่าตึกอาคารที่เขาเจ้าปลูกขึ้นมาแล้วเขาเจ้าขายต่อ เฮาก็สามารถที่จะซื้อได้ นั่นคือ 8 เหตุผลที่สมจิตสรุปจากวิดีโอ ຂອງຝຣັ່ງທ່ານນີ້ ທີ່ເພິ່ນໄດ້ເລົ່າປະສົບການ ແລະ ເຫດຜົນທີ່ເພິ່ນມາກະສຽນຢູ່ປະເทดไทย ซึ่งเพิ่นไปเกษียณอยู่ที่เชียงใหม่ ภาคเหนือของไทยนั่นเอง ອັນນີ້ກໍເປັນອີກ EP ໜຶ່ງທີ່ສົມຈິດຢາກມາແບ່ງປັນ ແລະ ກໍບອກເຫດຜົນວ່າເປັນຫຍັງຄົນຕ່າງຊາດຈຶ່ງເລືອກປະເທດໄທເປັນບ່ອນກະສຽນ. ส่วน EP ต่อไป EP ที่ 25 ເຮົາໄປຕິດຕາມນຳກັນອີກວ່າສົມຈິດຈະມາເຮັດວິດີໂອກ່ຽວກັບຫຍັງ ແລະ ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆສຳລັບ FC ທຸกคนที่ติดตามສົມຈິດມາຕະຫຼອດ. ຜິດພາດປະການໃດຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳເດີ້. ສຸດທ້າຍນີ້ຂໍອວຍພອນແດ່ພີ່ໆນ້ອງໆ ຈົ່ງຢູ່ດີມີແຮງ ປາສະຈາກໂລກໃດໄຂ້ເຈັບທັງປວງ, ຄวามเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ຖືກหวยรวยเบอร์ ແລະ ທີ່ສຳຄັນ ແຕ່ລະຄົນມີສິດທີ່ຈະອອກຄວາມຄິດຄວາມເຫັນ ອອກມຸມມອງຂອງຕົວເອງລົງກ່ອງວິດີໂອນີ້ໄດ້ເລີຍ. ສຸດທ້າຍນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ ແລ້ວເຈີກັນ EP ໜ້າ. ບາຍ.